มันชาครับพามาดู มันไม่ออกดอก มันไม่ออกดอกสูง สูงแข่งกับต้นมะพร้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้นี่ขโมยไข่ไก่มากินที่เนี่ย มาถึงตรงนี้จะ อาการอย่างเงี้ยหลับ หลับไม่รู้เรื่อง ทำไมมันหลับทำไมมันเมาได้ไง เฮ้ย เฝ้าดีเปล่าให้โจรมาลักไปนะ หลับเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไข่มากินเต็มปากเลย ไอตัวแสบ นึกว่าใครรักไข่ไก่กินทุกวัน นี่ผมก็รู้เลยเว้ย มันเลือเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเลขอ่ะ เฮ้ย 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 มาถึงตรงนี้มันจะหลับทุกทีเลย ไม่มาเจอนอนคนต้นนี้จะหลับ ปล่อยมันให้มันหลับให้สบาย เฝ้าไว้ด้วยนะใช่ป่ะ เฝ้าไว้ด้วยนะ เออห้ามขึ้นแล้วนะขึ้นหักแล้วตัวใหญ่แล้ว